สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้ก็มี Power Amp หน้า mix นะครับสำหรับคอหน้า mix นะครับ สำหรับ Power Amp หน้า mix นะยี่ห้อ Honda ไม่ใช่นะครับ ยี่ห้อ HONic ครับ HONic นะครับ HONic PA 1600 นะครับ ตัวนี้เป็นไบโพล่านะฮะไบโพล่านะครับ กี่ไมค์เดี๋ยวผมนับก่อน 1 2 3 4 5 ไมค์5ไมค์2สเตอร์นะฮะ5ไมค์แล้วก็สองมี2เออ3สเตอร์เออ3ไมค์ครับขอไป3ไมค์3สเตอร์นะครับ แล้วก็มี Echo ในตัวนะครับ ตัวนี้จะมี Echo ในตัว นะครับ มี Echo ในตัวนะฮะนะครับ สภาพเครื่องตัวนี้ก็ ประมาณ 90 95%ได้ครับ สวยใหม่ แล้วก็ ไม่ค่อยมีรอยนะฮะในตัวเครื่อง ส่วนฝาเครื่องก็จะมีรอยนิดหน่อยนะฝาเครื่องอยู่ตรงนู้นนะครับ มีรอยนิดหน่อยนะครับ แต่ตัวเครื่องด้านข้างด้านท้ายเนี่ยโอเคนะครับ ก็มีสวิตช์ปิดเปิดนะฮะผมก็ run เครื่องไว้แล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะ นะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูข้างในแล้วก็ไปดูด้านหลังนะผมจะอธิบายบอกราคาก่อนนะครับ ราคาเครื่องนี้นะฮะอยู่ที่ 7,500 บาทรวมส่งนะครับ เพราะว่าขนาดเครื่อง ใหญ่มากนะครับดูในคลิปอาจจะไม่ใหญ่นะแต่ตัวเครื่องใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวผมจะวัด ข้างหลังนะครับ ข้างหลังมาด้านหน้าไม่เอาหูนะฮะแค่ตัวเครื่องแค่ตัวแท่นก็ 19 นิ้วนะครับ แค่ตัวแท่นก็ 19 นิ้วนะฮะ สูงนะครับ สูง 7 นิ้วนะสูง 7 นิ้วนะครับ ใหญ่มากนะครับตัวนี้นะครับ 7,500 บาทรวมส่งนะครับ ท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาได้นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นไม่มีหม้อลายนะครับ เป็นหม้อแปลงนะฮะ เดี๋ยวให้รถผ่านไปก่อนนะ ช่วงนี้รถไถเข้าบ้านนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นไฟ VU วิ่งโค้งนะครับ เหมือนตระกูล Modify เหมือนตระกูล NPE รุ่นเก่านะฮะแต่ตัวนี้เป็น Power รุ่นใหม่นะครับ สวยงามนะครับดูหูนะหูจับดูได้นะครับ เอาไปขับนะฮอนก็ได้นะครับ หรือท่านไหนจะไปขับเสียงกลางก็ได้ หรือจะเอาไปทำเป็น power ใช้ อเนกประสงค์ก็ได้นะครับ ในศาลาในอาคารก็ได้เพราะเป็นกำลังขับที่สูงนะครับ หรือท่านไหนที่สาย หน้า mix นะสายหน้า mix ก็ไปขับดัน 18 ได้ 4 ใบนะอิ่มๆนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังเครื่องนะครับ ก็โทรมาได้นะ 0800091699 7,500 บาทนะครับ รวมส่งนะครับ อันนี้ก็จะมีรอยสีออกนิดหน่อยนะฮะแค่นี้นะฮะแล้วก็ขั้วลำโพงหักขั้วนึงนะครับ ถ้าท่านไหนจะเอาเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้นะฮะขั้วลำโพงนะครับ ก็ ตัวหนังสือสกรีนชัดนะฮะยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะเครื่องนี้นะครับ มีพัดลมหนึ่งตัวนะครับ ด้านหลังเครื่องมี Speakon มี Speakon A Speakon B นะครับ แล้วก็ Output ที่เป็นขั้วดำแดง A แล้วก็ B นะครับผมนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น power ของไทยนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนี่นะครับ Made in Thailand นะครับนี่นะครับ Made in Thailand นะครับ HONic นะครับ นะครับ บางคนก็ไม่ค่อยรู้จักนะครับสำหรับ HONic ก็เป็นแอมที่ทำตลาดมานานแล้วนะครับ แต่ว่าบางคนไม่ค่อยรู้นะครับ เป็นของไทยนะครับเทียนนี้นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูด้านในนะครับ ด้านในนะฮะเครื่องนะครับ ก็จะมีทรานซิสเตอร์นะฮะหนึ่ง ตัวเล็กไม่นับนะครับตัวเล็กจะเป็นไดนะฮะเป็นไดของบอร์ดนะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 คู่นะฮะ10 คู่ นะครับ capa 2ลูกใหญ่ๆนะครับ ไดโอดก็มี heat sink ใหญ่ๆนะครับหม้อแปลงก็ใหญ่นะฮะหม้อแปลงประมาณ 25 แอมป์นะครับ หม้อแปลง 25 แอมป์นะครับ สูงนะเดี๋ยวผมวัดความสูงให้นะครับ เดี๋ยวจากพื้นเลยนะครับ เพราะว่าทองแดงมันลงไปถึงพื้นนะครับ ประมาณ 5 นิ้วนะครับ เกือบ 6 นิ้วนะครับ 6 นิ้วได้นะครับหม้อแปลงนะฮะ5ถึง6นิ้วได้นะครับหม้อแปลง นะครับ ใหญ่นะฮะหม้อแปลงใหญ่มากนะครับ ใหญ่มากนะครับ ต้องมาดูเองนะสินค้าอยู่กาฬสินธุ์นะฮะ สินค้าอยู่กาฬสินธุ์หรือท่านไหนจะเอาไปทำหอกระจายข่าวได้นะครับ แต่เอาไปทำเสียงตามสายไม่ได้นะครับ เอาไปทำหอกระจายข่าวได้ทำเสียงตามสายไม่ได้นะครับ เพราะเสียงตามสายต้องใช้หม้อลาย แต่หอกระจายข่าวนี่สายไฟ 30 เมตรอะไรอย่างเงี้ย เอาไปทำได้ แต่ถ้าเป็นเอาหอทำหอกระจายข่าวเอาไปทำเสียงตามสายที่เป็นกิโล2กิโลอย่างนี้ไม่ได้ เพราะมันไม่มีหม้อลายนะครับ ตัวนี้จะเป็นหม้อแปลงเน้นๆครับ ผมก็ได้ต่อลำโพงนะครับ เบส2ใบนะฮะเบส2ใบกิฟ1,200 วัตต์แท้นะครับ แล้วก็เสียงกลาง ตู้หนึ่งนะครับ เพราะว่าขั้วมันหักเนาะ Speakon ผมก็ไม่มี แต่ว่า Speakon หลังตู้มันมีให้นะฮะผมก็จะ test นะครับ ซาวแห่ให้ฟังนะครับ สำหรับท่านไหนที่สนใจก็สามารถโทรเข้ามาได้นะครับ 7,500 บาทรวมส่งนะครับ ไม่มีปลายทางเพราะแท่นมันใหญ่มากนะครับ ใหญ่จริงๆอันนี้นะครับ แท่นใหญ่มากนะครับ ราคานี้คุ้มไหมถ้าถามผมผมก็ว่ามันคุ้มอยู่นะครับ เพราะว่า ขนาดตัว 500 วัตต์เนี่ย เขายังขายกันแพงมากเลยนะครับ 500 วัตต์เขายังขายแพงมากนะเนี่ยอย่างที่เช่นตัวนี้นะครับ ลูกค้าส่งมาซ่อมนะ Actor ตัวนี้นะ ตัวนี้ Actor นะยังหมื่นกว่านะครับ เกือบ20,000นะครับ ตัวนี้ แต่ตัวนี้จะไฟสูงมากนะครับ แล้วก็ทำมีปัญหานะครับ ตัวนี้ก็ไฟระดับกลางๆนะครับ ไฟเลี้ยงวงจรก็ประมาณ100 110นะครับ ก็ถือว่าสูง แต่ก็ไม่ได้สูงมากเหมือนตัวนี้นะครับ ตัวนี้130นะ130เวลาไฟบ้านมา230มันขึ้นมา135โวลต์นะครับ ตัวนี้จะสูงมากนะครับ แต่สูงมากมันไม่ดีนะครับสำหรับ power amp หน้า mix นะครับ ถ้าสูงเกินไปนะมันไม่ดีนะมันต้องพอดีพอดีนะครับ ตอนนี้ก็ ข้างในก็มีฝุ่นนะไม่ได้ทำความสะอาด แต่สภาพบอกได้เลยว่าไม่มีสนิมร่องรอยน้อยมากนะครับ สภาพเครื่องก็ประมาณ 95% นะครับ เห็นไหมครับ วงจรก็เดิมๆนะฮะใสๆบอกปริ้น วงจรใสๆเลยนะฮะพัดลมหนึ่งตัว ด้านบนก็จะมีขั้วให้ต่อ horn ด้วยนะฮะนะครับ มีคาปาด้วยลืมบอกนะครับ ให้ต่อ horn นะฮะ หม้อแปลงใหญ่ เอาไปขับอะไรนะครับ ผมก็บอกแล้วไปขับ horn หรือไปทำแอมป์อเนกประสงค์ในศาลาก็ได้มันมี Echo ในตัวนะฮะมี Echo ในตัวนะฮะตัวนี้นะครับ หรือจะต่อพ่วง Echo นอกก็ได้ แต่ว่าแจ็คมันจะเป็นดอกบัวนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ Echo นอกก็ได้นะครับ ใช้ Echo ในเครื่องก็พอได้นะงานพูดไมค์งานประชาสัมพันธ์ นะครับหอกระจายข่าวหมู่บ้านนะฮะเพราะสภาพเครื่องยังสวยไปซื้อใหม่นี่โอ้ใช้งบเยอะนะครับ power หน้า mix นะครับแพงด้วยเพราะว่าชุดมิกเซอร์ด้านหน้าด้วยนะครับ แพงเพราะมิกเซอร์ด้านหน้าด้วย แล้วอีกอย่างหม้อแปลงมันจะ แอมของหม้อแปลงมันจะ เต็มกว่ากระแสเยอะกว่าพวกที่มันเป็น power นะฮะที่มันเป็นหน้า power ที่มันมี2 volume นะครับ สังเกตได้ทำไมเมืองนอกที่มันเป็นเขาเล่นโหดๆกันอย่าง เพื่อนบ้านเรานะครับ แถวเพื่อนบ้านเราแต่เขตชายแดนเขาถึงชอบเล่นหน้า mix เพราะว่าหน้า mix เนี่ยกำลังมันจะได้จริงๆนะครับ เพราะว่ากระแสมันสูงนะในหม้อแปลงมันสูงเขาถึงชอบเล่นแบบเล่นโหดแล้วก็เล่นจัดๆนะครับ มาฟังเสียงกันนะฮะก็จะเปิดจากคอมพิวเตอร์นี่แหละนะฮะซาวเหียอะไรก็ไม่รู้นะครับ ฟังเสียงครับผมนะไม่รู้เสียงจะเป็นยังไงบ้างนะครับ volume ก็เร่งนิดหน่อยนะฮะ โอ้แรงมากนะครับแรงมาก คือขับนี่เนื้อเบสที่ผมฟังออกมานะขนาดเราไม่ได้อัดแรงแล้วก็ไม่ได้ใส่อะไรนะคือใช้หน้า mix แล้วก็ต่อออกจากขั้วลำโพงที่เป็นขั้วปกตินะครับก็คือต่อเข้าเบสนะคือต่อรวมอะสมัยก่อนเขาจะชอบต่อรวมแบบนี้นะฮะ ต่อรวมแต่ถ้าจะไปใช้ต่อรวมแนะนำให้เอาเสียงกลางมาต่อที่คาปานะฮะครับแต่ผมต่อรวมไปเลยนะฮะต่อรวมไปเลยก็คือเบส2ใบกลาง1ใบรวมแล้วก็เป็น4ดอกนะครับถ้ารวมแหลมอีก2ดอกก็จะเป็น5-6ดอกนะครับเนี่ยนะครับเสียงดีนะครับเสียงดีแรงมากอัดเบียดแบบสะใจนะครับแต่ว่าในคลิปผมไม่แน่ใจว่าเสียงจะเข้าคลิปเยอะไหมนะฮะ กลางแหลมใสนะกลางแหลมใสแหลมนี่ใสมากนะครับใสมากกลางนี่พุ่งมากเบสนี่หนักนะเบสหนักแน่นดีนะครับปีเขาทำมาดีมาก